การขายสินค้าถือว่าเป็นธุรกิจที่หลายคนให้ความสนใจ แล้วก็สร้างกำไรให้หลายคนนะคะ แต่สินค้าที่จะนำมาขายเนี่ยต้องมั่นใจในเรื่องของคุณภาพ แหล่งที่มาแล้วก็ราคาที่เหมาะสมค่ะ แล้วถ้าเราสนใจที่จะขายสินค้า แล้วจะเลือกอย่างไรดีทำอะไรดี วันนี้เรามีคำตอบแล้วค่ะ วันนี้เราเดินทางมาไกลโปรเจกต์100,000 บาท วันนี้เรามาถึงชลบุรีแล้วค่ะ สำหรับโปรเจกต์100,000 บาทของร้านพี่ตุ๊กขายส่งนะคะ คือการให้บริการลูกค้าส่งตรงถึงหน้าบ้านค่ะ เมื่อลูกค้ามียอดชำระครบ 100,000 บาท สินค้าภายในร้านเนี่ยก็ถูกการเลือกสรรมาแล้วว่ามีคุณภาพ ราคาดีเป็นที่นิยม อีกทั้งยังมีพนักงานคอยให้คำแนะนำตลอดสบายใจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทำเลที่ตั้งของลูกค้ากันเลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงร้านของลูกค้ากันแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นบรรยากาศการลงของนะคะ นี่เลย เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการขึ้นของจัดเชลฟ์ของลูกค้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราจัดร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพี่จริงนะครับ ดูแลร้าน Hangout Mini Mart
ขอพิกัดร้านหน่อยค่ะพี่เจ๋ง
ร้านอยู่ซอยหน้ามุตตาสีวี28 ครับ ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรีครับ ร้านอยู่ติดร้านนวดเจเจเพื่อสุขภาพครับ ร้านอยู่หลังเซ็นทรัลชลบุรี เดินทางมาสะดวกมากครับ
เจ๋งคะทำไมถึงเลือกสินค้าร้านพี่ตุ๊กมาเปิดที่นี่คะ
จากที่พี่ดูสินค้าร้านพี่ตุ๊กมา เป็นสินค้าที่ราคาไม่แพงมาก และมีคุณภาพมากที่สุดครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่เจ๋งมากนะคะ ที่เลือกสินค้าร้านพี่ตุ๊กนะคะ มาวางขายนะคะ แล้วก็ใครที่อยู่ละแวกแถวนี้นะคะ สามารถมาเลือกชมสินค้าร้านพี่ตุ๊กที่นี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะปักพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบา
บาย
ย ค่ะ ก็นอกจากจะมีสินค้าร้านพี่ตุ๊กแล้วนะคะ ของพี่เจ๋งก็จะมีเป็นอีกกิจการหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นร้านนวดนะคะ จะชื่อร้านว่า JJ นวดเพื่อสุขภาพนะคะ